แซนด์วิช อืม มื้ออื่นนี่ก็ เมนูตำคือเก่าพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิตำหยัง เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทางช่องเป๊กก่อนแดกครับผมสิจัดให้เลยจันทร์ฮอดศุกร์เมนูตำอย่างเดียวล้วนๆเนาะเอ้า พี่น้องแซนด์วิชก่อน อืม อืม จัดจ้าน โอ้เผ็ดคักอีหลีเลยพี่น้องมื้อนี้เบิ่งสีสันโลด เผ็ดบ่เผ็ดก็เบิ่งสีสันโลด โอ้ เผ็ดหลายกินผักหลาย อืมขี้มูกแตกกันแม่นรสเผ็ด อืม อืม ต้องเอาแซนด์วิชมาซอยหรอก <laughs> บ่ไหว ใส่บักแตงก็ใส่สลัด อืม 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 แซนด์วิชก็แซ่บ ตำสาหร่ายเอ็นแก้วก็แซ่บ แต่ว่าเผ็ดอย่างเดียวพี่น้อง เผ็ด โอ้ยเผ็ดคักเผ็ดเนี่ย โมเมนต์บักพริกเป็นพันหน่วยบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> โหดโพดเมียจ๋าเห็นโหดโพด สดบัดใดนี่โอ้ออกฮ้อนหู เนาะ บ่ไหวพี่น้องฝืนบ่ไหวแล้วมันเผ็ดถามมาแซ่บบ่บอกตรงมาแซ่บเนี่ย แต่มันเผ็ดพี่น้อง ทะลุลำไส้อะไรอย่างนี้โอ้ เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผม คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ โมเป็นหยังหรอกมันเผ็ด มื้ออื่นมาเบิ่งกันว่าเมนูหยังเนาะ ว่าสิตำหยังสู่กิน ว่าเส้นไหนแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวสิบอกเนาะพี่น้องเนาะเอ้าคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องจังไดจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกครับ สำหรับมื้อนี้ เป๊กก่อนแดก ก็ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ โอ้เผ็ดหายพี่น้องไอ้บอกตรงนี้เผ็ด กินบ่อยเลย เมียจ๋าเฮ็ดเส้น คัก เผ็ด <laughs>